Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ 안녕하세요 안녕하세요 Good morning, good evening, good afternoon, ladies and gentlemen.
เขิน
เอ็มนะครับ น้องเอ็ม
พี่บินครับ
พี่บิน แล้วก็วันนี้มีสมาชิกใหม่นะครับ ก็คือน้องเอิญนั่นเองนะครับ จากช่องหมอยา Packjee นะครับเพื่อนๆ วันนี้เนี่ยพวกเราก็จะมาทำคลิป reaction นะครับมานั่งพร้อมกันอย่างนี้ก็ต้องมาทำอะไรครับ
กินข้าว
เล่นไพ่เล่นไพ่ <laughs> ไม่ใช่ครับ เราจะมาทำคลิป reaction นะครับ ซึ่งพวกเราได้เห็นค่าย วาย จี นะครับ ค่าย วาย จี ย่อมาจากอะไร ไม่รู้ <laughs> นี่คนนี้ครับ เป็น Blink เป็น
อ่า
Blink เลยนะครับ เป็น Blink ของ
ไม่ใช่
วง Blackpink in your area Blackpink in your area อ่ะก็คงก็คือศิลปิน Blackpink นะครับ ซึ่งหนึ่งในศิลปินก็คือน้อง
เดี๋ยวนะ
ROSÉ
Blackpink ไม่ใช่ Blackpink
ไม่ใช่ Black
แบล็คพิงค์
Blackpink
โอเค
แบล็ค พิงค์
Blackpink in your area อ่านะครับ
อ่าใช่
ก็คือน้อง ROSÉ นะครับ โรเซ่ของเราเนี่ยครับเขาได้ปล่อยโซโล่ซึ่งเป็นเพลงเป็น
ใช่ของโรเซ่ ทีเซอร์
teaser ของของของโซโล่ที่น้อง ROSÉ เนี่ยจะปล่อยออกมาในเร็วๆนี้ ซึ่งจะปล่อยในคอนเสิร์ตวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะ
เออตื่นเต้นแหละ
<laughs> นะครับ ก็วันนี้เขาก็ได้ปล่อยตัว teaser ออกมาแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้พวกเรานะครับ ช่องหมอยา Packjee น้องเอ็มพี่บิน แล้วก็น้องเอิญเนี่ย ก็จะมาดูพร้อมๆกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ พร้อมกันไหมครับ ทุกคนพร้อมกันไหม เพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็จะไปชมคลิปพร้อมๆกันเลย มาเลยทำไรอุ้ยอุ้ยไฟ
เสื้อสวยอ่ะ
สวยไหม
สวย
อุ้ย
สวย โอ้สวย
อุ้ย
ทรงผมนี้สวยมากเลย
Oh my god
เอ้ย
she looks so beautiful.
ชอบเมโลดี้เพลงอ่ะ
จบแล้ว
ชอบเสียงโรเซ่
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
<laughs> Coming soon เฮ้ย
อืมจบแล้วจบแล้ว
ยังไม่ทันได้หรอแต่ว่าคือแบบขอดูขอดูอีกรอบนะ
ขอดูใหม่อีกรอบได้ปะ อ่าช้า
อ่าโอเคมาเพื่อนๆ เดี๋ยวดูอีกรอบนึงนะครับ ช้าๆ
ๆชอบเสียงอ่ะ
เสียงเพราะไหม
เสียงเพราะ
ROSÉ ขึ้นเสียงได้ดีมากเสียงสูง อืม
เสื้อผ้าคือแบบสวยมาก
อุ้ยมีการเคลี้ยงของด้วยนะครับ
ร้องคนเดียวใช่ไหม
ใช่ เป็นคนเดียวเลย อันนี้เป็นซิงเกิลของ ROSÉ สุดๆ
ต้องไปดู
คือยังไงบ้างอะ
ต้องไปดู
โอเค Coming soon Blackpink The Show นะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด นี้นะครับเพื่อนๆ อ่ะ เป็นไงบ้างครับน้องเอิญจากการดูเนี่ยฮะ รู้สึกว่า
สวย ROSÉ สวยค่ะใช่
สวยคือ ROSÉ สวยเป็นต้นทุนเดิมอยู่แล้วเนาะ
ใช่แล้วก็การแต่งกายสไตลิสต์คือดีมาก
อ่า การแต่งกายของของสไตลิสต์ดี
ใช่ค่ะ
เนาะ
แล้วก็เมโลดี้เพลง
คือ
การร้อง
คือเป็นการโชว์ของ ROSÉ คือ ROSÉ จะมีพรพิพรเขาเรียกพรสวรรค์ไหม
ใช่ ใช่
ในการขึ้นเสียงสูง
การร้องเพลงใช่
เออขึ้นเสียงสูงใน ROSÉ จะขึ้นเก่งมาก
ชอบคำว่าโอ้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 
ไหนไหนน้องเอิญทำทำดิ
<laughs> ไม่ได้
ทำพี่ทำได้นะ โอ้ เล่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 
อันนี้ไม่ได้อันนี้ทาซาน
ได้ไหมไม่ได้เหรอเอาไม่ได้ ไหนลองทำหน่อยครับ
ไม่ได้ครับ
ไอ้ไอ้พี่บินในฐานะที่คือพวกเราเนี่ยก็คือเป็นเป็นบลิงอยู่แล้วนะ เป็นบลิงจากน้องลิซ่านะครับ นี่คนนี้คือบลิงบลิงบลิงบลังบังแรงคนนี้นะครับ
อืม
อันนี้ก็อาจจะเป็นบลิงติดจากคนนี้นะครับ แต่คนนี้ไม่รู้เป็นอะไรครับ เพิ่งมาฟังรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ติดติดตามมาเหมือนกันครับเมื่อก่อนเข้าเซเว่นก็จะเวลาสั่งไส้กรอกก็จะขอซอส ROSÉ ตลอดครับ
ซอส ROSÉ ตลอดครับ
เออโรซ่า
อ๋ออันนั้นโรซ่าเหรอครับ
อ๋อโรซ่าโรซ่า
อันนั้นโรซ่า
อ๋อ
โรซ่า
โรซ่าครับ
ครับโทษครับโทษ
คนคนละอย่างอันนั้นคือโรซ่านี่คือโรเซ่
อ๋อ
อ่า
สับสนครับ
<laughs> โอเคนะครับ ก็รู้สึกว่ามันทำให้หัวใจของบลิงทุกคนนะครับเพื่อนๆ กระชุ่มกระชวยขึ้นมาใช่ไหมน้องเอิญ
ใช่
อ่ากระชุ่มกระชวย
รอมานาน
รอมานานกี่กี่ปีกี่ล้านปีฮะ
ใช่รอมานาน หลายล้าน
หลายล้านปีนะครับ ตอนนี้
<laughs> หลายล้านปี
รอจนงอกขึ้นแล้วนะครับ <laughs> หน้าหน้าขึ้นงอกนะฮะหน้าขึ้นรังแคนะครับ <laughs> ก็ก็โอเคนะครับ
อ้า ย
ในฐานะบลิงนะครับ พวกเราก็รอมานานมากเลยนะครับอ่าโซโล่เดี่ยวของน้อง ROSÉ นะครับ วันนี้ก็ได้ฟัง teaser แล้วรู้สึกว่า เดี๋ยวจะรอรอลุ้นวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ว่าตัวเต็มจะเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ รอติดตามนะครับ พวกเราก็จะมาทำคลิป reaction อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็พี่บิน
ครับ
น้องเอ็ม แล้วก็
น้องเอิญ
ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่นะครับกับช่องหมอยา Packjee ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาเนี่ย ใครยังไม่กดเนี่ย ฝากกดด้วยนะครับ ด้านล่างเลย
단 말도 안 되는가요? 솔직하게 난 말하고 싶어요.